ชุลมุนกันนะครับคันยกเป็นลังเป็นลังเดี๋ยวมันสิบ่ทั่วถึงผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็สิบ่ได้จังซี่ไหมครับก็เลยต้องมาแยกมาจัดผมก็มีคนงานอยู่มืออื่นก็สิขนลูกน้องไปซอยกัน นำทีมโดยแม่นมวิทย์ กับลูกๆคอนวอย <laughs> เราเป็นหัวหน้าคอนวอยได้ไหมวิทย์ <laughs> งานหลวงเขาก็เฮ็ดงานลาดเขาก็เฮ็ด ยายไปสูดโหลดก็ได้เด้มันจังได้หลายมันจังเฮ็ดพร้อมกันไปเลย ความบ่สงบเกิดขึ้นเพราะว่ามันก็กระทบกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ แต่สิ่งที่ต้องเฮ็ดทุกคนจะต้องทำมาหากินต้องเฮ็ดงานแม่นบ่ครับต้องทำหน้าที่ของตัวเองเฮาก็สู้กันไปส่วนซอยส่วนส่งกำลังใจผมก็เฮ็ดอยู่ นะฮะในภาคของหมอลำเนี่ยในส่วนของหมอลำนี่ก็หลายคนศิลปินที่เพิ่นออกโตเป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญพี่น้องก็ได้ระดมเป็นอุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ สระแก้วจังหวัดตราดจันทบุรีเนี่ย มีความผูกพันเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยเพิ่นให้โอกาสผมไปแสดง โดยเฉพาะช่วงที่มาตั้งวงเป็นของตัวเองครับแต่ละปีเนี่ยงานเนี่ยไปขอนหันว่าภาษาบ้านเฮาก็สิบอกว่า ไปดังอยู่ทั้งอีสานใต้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฮักเพิ่นแพงมีพ่อฮักแม่ฮักสิ่งของผู้ใดมีสิ่งมีของก็เอามาส่งผม นะครับผมสิเป็น จัดการแล้วก็สินำไปส่งผมสิไปโดยตัวของผมเองนะครับไป3จังหวัดกับผมก็เพิ่นบ่ให้ระบุว่าสิไปศูนย์ใดแน่นะครับแต่ผมสิไปสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ลูกๆก็กำลังมาซอยกัน อันนี้ก็ต้องวางมือเด้จริงๆเป็นพนักงานเฮ็ดชุดเด้นี่ วางมือมาซอยกันก่อนได้บุญลูก เฮาลงแห้งแต่ว่าพี่น้องเพิ่นเอาทุนซื้อของมาให้เฮากับเฮาลงแห้งเฮาก็ได้บุญคือกัน นะครับ เราเป็นคนลงแรงเราก็ได้บุญเหมือนกันแต่กับผมกับมีต้นทุนเป็นในนามคณะหมอลำใจเกินร้อยเนี่ย200,000 บาทผมก็ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งมานะครับส่วนน้ำเปล่าเนี่ยก็มีพี่น้องใกล้เคียงเพิ่นเอามาร่วมบริจาค นะครับ นี่ก็หลายอยู่น้ำเปล่ามันเป็นแสนขวดพุ่นละมั้ง เนี่ยต้องใส่รถ2คันนะครับผมก็สิเป็นต้นทุนในการเดินทางรถบรรทุกอย่างต่างๆกับรถผมเองนะครับบ่ได้เซา เพราะว่าช่วงนี้วงกับว่างปิดฤดูกาลในช่วงหน้าฝนนะครับเฮาบ่ได้ออกเดินสาย กดลิงก์ที่ปักหมุดหรือใครอยากช่วยก็ กดลิงก์ที่ปักหมุดสนับสนุนไลฟ์สดกลุ่มปิดก็ถือว่าได้ช่วยกันเช่นเดียวกันครับผม ขันอยากซอยแล้วคือผมก็บ่ได้รับเป็นเงินไม่ได้เปิดรับบริจาคเป็นเงินนะครับรับบริจาคสิ่งของ และผมก็จะนำไปมอบด้วยตัวเองนะครับ เข้ากลุ่มก็เท่ากับได้ซอยแมนครับผมกระโจกออกไปและละ200,000เป็นต้นทุนนะครับ พี่น้องบ้านเสียงวีหกกับมาซอยกันเด้อครับมาทำบุญซอยกัน มาระดมทุนซอยกันเอิ้นพี่น้องเขาเข้ากลุ่มหลายๆ ปกติคันบ่เป็นเรื่องใหญ่อีหลีผมก็สิบ่ค่อยได้ประกาศหรือเปิดรับบริจาคอิหยังดอกครับ ผมเฮ็ดบุญอยู่เรื่อยแต่ว่าผมเฮ็ดเอง แต่ว่าอันนี้คือคันพี่น้องซอยกันหลายมันก็สิเป็นพลังหลายเนาะซอยกันหลายแห้ง หลายคนหลายได้หลายไม้ได้เงินงาม ครับจังเฮ็ดบุญสั่งวัดสั่งอิหยังเสียคันเป็นทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆผมก็สิเฮ็ดของผมเองแต่ว่าก็อวยพร ขอบุญกุศลให้แฟนคลับเช่นเดียวกันเพราะแฟนคลับสนับสนุนผมแต่ว่าคัน นอกจากแบบมีงานใหญ่อีหลีที่ต้องได้ใส่ พลังหลายๆพลังมาโฮมกันเนี่ยผมก็จังสิได้เปิดรับบริจาคและเทื่อนี้ ไปซอยพี่น้องชายแดนเนี่ยผมก็เปิดรับบริจาคเป็นสิ่งของไม่ได้รับเป็นเงินนะครับซึ่งผมก็อยู่นี่แหละทั้งวันพี่น้องมาตอนใดก็เห็นแล้วก็เราจะเปิดถึงวันนี้นะเพราะว่าคืนนี้เราจะเดินทางแล้วนะครับท่านพี่น้องผู้ใดติดตามอยู่คันอยากเอาของมากอะมาภายในมือนี้นะฮะมืออื่นผมก็สิบ่อยู่ผมน่าสิได้ไป2 มื้อบ่ล่ะเพราะสิไป3 จังหวัด นะครับ28 29นะฮะ พี่น้องอีสานใต้เพิ่นใจดีโอ้ยแต่ก่อนสมัยก่อนสมัยบ่ทันได้มีโซเชียลแต่ผมเป็นบ่าวหน่อยไปล่ำเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเกี่ยวอ้อมบ้านเพิ่นตัวเพิ่นอ่อนซ่อนหลาย แต่กี้ ก็บ่ได้ผู้ขาวผู้งามบ่ได้สูงบ่ได้ต่ำบ่ได้ดำบ่ได้ขาวที่พี่น้องกับผู้ซ้ำเห็นนี่แหละแต่ว่าไปทางนั้นเพิ่นอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนบ่อยสิริชัยเพิ่นเกี่ยวอ้อมบ้านเพิ่นตัวแม่ฮัก ปู่ย่าตายายผู้เพิ่นตะกี้เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นว่าแฟนคลับเนาะ เอิ้นว่าพ่อฮักแม่ฮักเนี่ยบางคนก็ตายแล้ว ใส่นี่บ่ต้อย ลองเบิ่งยายออกเมื่อสักก่อนจังใส่ถุงเทียเดียว เขาใส่ถุงเอาฟางมัดบ่ เอาฟางมัดคือบ่ซื้อฟางมานำเนี่ย
ฟางญี่ปุ่นแบบนี้ครับ
เอาฟางมามัดเลยฟางมัดเฮ็ดเป็นโบอ่ะ เฮ็ดงามๆคือคนในเด้อเฮ้ย <laughs> ตะกี้เพิ่นเกี่ยวอ้อมบ้าน กันไปทั้งศรีสะเกษจังซี่เพิ่นก็สิมีหอมแดงมาให้ ก็เลยคือพ่อหน้าพี่น้อง ผมก็บ่ได้มีหยังไปซอยหลายได้ก็อยากไปเห็นหน้าอยากให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตากันว่าโอ้บ่ได้ถิ่มได้ปากันเด้อย่ำยากย่ำลำบากย่ำวิกฤตกับ บอยศิริชัยและคณะก็เอาใจซอย แล้วก็ไปสิไปด้วยตัวเองครับ ให้มันได้หลายๆร้อยเด้อ ให้มันได้จัง500ถุงบุญเด้อลุงวิทย์ ยายออกยายออก ผู้นำประธานไง เจ้าของอาณาจักร นั่งเทเลออยู่ตรงนี้นะ
พี่ไม่ฟังเขาไม่ป๊อก
ประธานใหญ่ ใจเกินร้อย
สวัสดีค่ะ
แขวกับบ่มีบอกให้ไปเฮ็ด
มันออกเล่มนึงซื้อๆดอกเนาะ เอ็ดกับว่าได้ดอกขอย่าน
เอานี่เนี่ย เขาสิไปเฮ็ดเขาใส่รากเทียมไปแล้ว เขาใส่รากเทียมไปแล้ว
แง่ลูกหูแตกหัก
ทางเขาเอาน็อตขันไปกับกระดูกอยู่แล้วก็สั่นมันก็สิหลุดเนาะเห็นบ่ล่ะ ไปเฮ็ดบ่
บ่ขอย่านนึงวะ เพราะว่าข่อยเฒ่าแล้วล่ะก็มันสมควรออกแล้ว งาม
แม่ตอนนี้จักปีแล้ว
มันต่อจะ67แล้วค่ะ
แม่เกิดพ.ศ. 2502ครับวันที่1มีนาคม2502นะครับยาแตน ปีนี้60เท่าไหร่
66อย่าง7 67แล้วพี่น้อง
66ย่าง67 แล้ว
เฒ่าแล้วล่ะผมกับขาวไปแล้ว
<laughs>
ไปทางไหนก็ยากซุมื้อนี้อัน ผู้เฒ่าเนาะปวดแข้งปวดขา สัมปนาไม่กินแต่หน่อไม้ออกหอนตะลังบอกว่ากินข้าวลูกกินแต่หน่อไม้ หน่อไม้หลายหลายพี่น้องหน่อไม้ข่อยนั่นนะ แต่ว่าเพื่อนก็มาหาอยู่เป็นหน่อไม้สังไทยเพื่อนมาแซ่บแซ่บอยู่เจ้านี่ก็
ผู้ใดแม่
แม่ย่งยโสค่ะเพิ่นเอามาบ้าน
แม่ยงบ่ แม่ยงยโส
เพิ่นเอามามีปลาแดกมีบักนาว
เอาของมาฝาก อันนี้น้ำที่มันเหมิดบ่เป็นนี่คือน้ำใจเนาะ
ค่ะน้ำใจ
คือจังซี่ล่ะที่จริงแล้วเฮาก็คือพ่อน้ำใจพี่น้องแต่สมัยเฮาตั้งวงใหม่ๆเนาะแม่เนาะไปขอเขาทั้งศรีสะเกษ
แม่น
ขอเขาทั้งอุบลมาเลี้ยงลูกน้อง
ขอเขามาเกณฑ์ฟังไม่แต่จะบอกฟังพี่น้อง เขาเพิ่นไปย่ำเฮาออกพรรษาเขาพรรษาเนาะเพิ่นสิมีถุงอดปอดแจกไปใส่บาตรบ่
ครับ
นั่นล่ะหลวงพ่อเพิ่นเอาไห้มาเต็มกระบะรถกระบะมืด มาแม่แต่ก็มาวันนี้ก็มาแก่ใส่ถังใส่หยังใส่หยัง ใส่เท่าละหลายผงปุ๋ยอยู่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทางศรีสะเกษล่ะ อันนี้ก็สิไปศรีสะเกษล่ะถ้าสิไปส่วนใด
มันอาจจะบ่ได้ไปทั่วถึงดอกพี่น้องแต่ว่าก็สิพยายามไปให้มันได้หลายที่สุดนะครับ
แต่สิไปพยายามให้วันหอดทั่วถึง
สุกูสุคน
ทั่วนั้น คนจ้ะ
ครับ
นี่แหละหอยหน่อยค่อยตามเพลงสิล่ะพี่น้องเอ้ยคอย
เฮ็ดเป็นชุด เป็นหอยลอยตามคาดเบิ่นมันก็เฮ็ดคือผู้เพิ่นมีบ่ได้ล่ะพี่น้องก็เฮาก็เฮ็ดตามเฮาแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดด้วยใจนะครับก็สิพยายามให้มันทั่วถึงให้มันได้หลายๆพุ่นล่ะครับตอนนี้ก็กำลังจัดเป็นชุดเพื่อให้พี่น้องเพื่อความสะดวก
ของที่เฮาไปไว้ ว่าจะเอาเฮาเสือไปไว้ส่วนกลางก็มีเป็นข้าวสารนะค่ะเป็นข้าวสารเป็น ของที่มันใหญ่ๆคือเฮาจะไปไว้ส่วนกลาง
ครับ
ส่วนที่เป็นแป้งสบู่ยาสีฟันนี่คือเฮาสิยายเป็นเพชรเป็นถุงยังที่ไปค่ะเป็นชุดเป็นชุด
ยายเป็นชุด ย่ามไปแจกพี่น้องก็ เขาแถวเอาง่ายๆเลยโดยที่บ่ต้องมาหยาบมาแยงมาจัดมาแบ่งกันอยู่หันมันสิชุลมุนพอดีผมก็มีคนมีรถบรรทุกผมก็มีคนงานผมก็มีก็สิขนกันไปบริการพี่น้องนะครับ
จ้า สั้น มันบ่แม่นเด้มามันได้ไปหลายหม่องนะ เอาแพ็คไงโหลดก็ได้ไม่ดี
อย่าง
มามาก็ว่าแพ็คไง
บอกกับมายายหมายถึงเขาเสียวมายาย
ยายยายยาย
ยายออกแน่
ยายออกแม่นาย
ยายออกแน่อะไร
ว่ามันคอยบอกเกิน
กองละประมาณกองละ3พอดี
กองละสอง
มันสิบ่ทั่วกันให้มันได้หลายๆ
มันคือว่าทัว กองละสามซอง เพราะว่าเขาก็ย่านพี่น้องเขาบ่ได้กินทั่วเถิงกันเนาะ เครื่องซองพี่น้องเอ้ยซองอยู่ด้วย
โรเจอร์ปลากระป๋องถุงละ2ได้บ่ลูก มันจังสิทั่วเราให้มันเฮ็ดได้ประมาณจัก500-600ถุงแหม เฮ็ดให้มันได้500-600ชุดแหม แมน อันละ2พอดีพี่
เอามาพี่เพราะว่ามายายทั้งพี่ ใช้กองละสองค่ะ
ปลากระป๋องมาเนี่ยเอาแบ่งออกในเด้อลุงวิทย์
มาเอาสามแพ็ค
มัน ให้มันได้หลายๆถุงที่
สามห่อ
ให้มันได้หลายๆถุงมันจังสิไปทั่ว ตามที่ผมเบิ่งอยู่นี่ก็สิได้ประมาณ วัง600 700ถุงนี่แหละ ให้มันได้เล่าๆจาก600-700ถุงเด้อต้อยไปหลายหม่องเด้ ได้จัก600-700ถุงอ่ะ คนไปซอยหลายอยู่ดอก เฮาก็อยากให้มันทั่วถึงทุกคน ทางเหนือกับน้ำท่วม ทางชายแดนอีสานกับ
นี่แหละ
ลบลูกปืน <laughs> เมื่อเช้านี่ก็ยังมีการยิงกันอยู่นะครับโทรถามพี่น้องอยู่ทางฝั่งคุณ ทั้งสายแก้วทั้งนี่เป็นจังไหนเนาะครับทั้งสายแก้วทั้ง อรัญญประเทศพี่น้องจังหวัดตราดจันทบุรีเป็นจังไหนแน่ส่งข่าวในเด้อ
เอาคือก็ไปออกกันอยู่หันแต่คือมันไม่ยายปลากระป๋อง